มัวนี่เนไหอารมณ์ดีแล้วอะลูกคืนนี้คือให้่ให้มาเทาอวิตาวิตายหน่งเฮ้น่โอ้จิงหรอ

将来。<啥><啥> อีล <entrepreneurship. S 1> ่ะไอเป็นตรงไหนหนุ่ยหนุ่ยลมเป็นเลยวะเด้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาตายหนุ่ยเ้อมาล้มก็ให้มันเหนื่อยลมดิมันไม่มือลมแล้วเน้อ 喏，喏，喏，喏。 ไม่มเป็นวัดรออืมอน้ำตาไหลเลยอืมกันมีกันไรหุกเอามิดมิด